สวัสดีค่ะ พบกับพี่พิมพ์นะคะ ครัวบ้านๆสไตล์พี่พิมพ์เนาะ วันนี้พี่พิมพ์จะแกงไก่ข่านะคะ แบบบ้านๆไม่ปรุงแต่งมากมายติดแก๊สนะคะ วันนี้พี่พิมพ์มีข่าอ่อนค่ะ นี่นะคะข่าอ่อน จะเป็นลักษณะนี้นะคะข่าอ่อนพวกต้นข่าอ่อน แล้วพี่พิมพ์ก็มาแกะนะคะ เวลาเราแกะก็แกะง่ายๆค่ะ ดึงตรงนี้ลงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ดึงลงมาเลย นี่ค่ะ พี่พิมพ์ล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วสะอาดแล้วค่ะ เอาตัวอ่อนมันนะคะอันดับแรกเลยพี่พิมพ์ก็จะหั่นตะไคร้นะคะ มีไก่นะคะ ไก่ทอดไก่อะไรก็ได้ที่เราทานเหลือนะคะ พวกน่องไก่นะคะ ใบแมงลัก แล้วก็ใบชายาหรือผักคะน้าอเมริกันนะคะ ครัวพี่พิมพ์เป็นครัวง่ายๆนะคะ ไม่เรื่องมาก ทานแบบธรรมชาตินะคะพี่พิมพ์ทานแบบธรรมชาติ ตะไคร้ค่ะ ใส่ครก พริกค่ะ กะเอานะคะ อย่าเผ็ดมากเพราะว่า ข่า ก็เผ็ดอยู่แล้วนะคะ หอมแดงค่ะ เอาใบมะกรูดเด็ดลงหม้อก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้ค่ะ ก็หั่นเนื้อไก่เป็นชิ้นๆนะคะ เป็นไก่ทอดไก่อะไรก็ได้ค่ะ ที่เราทานเหลือนะคะ ทานเหลือแล้วเรา เอามาเป็นประโยชน์นะคะ เอามาเป็นประโยชน์เนาะหรือว่าใครยังไม่มีเหลือเราก็ เรียกไงอะคะ ทอด หรือว่าเป็นไก่สดก็ได้นะคะ ดัดแปลงอาหารนะคะ ดัดแปลงอาหาร ดัดแปลงอาหารนะคะ พี่พิมก็จะโขลกพริกนะคะ พริกตะไคร้ หอมแดงนะคะ ไม่แหลกมากก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่พิมพ์ไม่ชอบแหลกมากชอบหยาบๆนะคะ ชอบหยาบๆชอบแกงแบบหยาบๆทำแบบหยาบๆนะคะ เสร็จเรียบร้อย เอาไก่ลงค่ะ ไก่ลงนะคะ ไก่ลงหม้อค่ะ <coughs> น้ำเดือดแล้วก็เอาไก่ลงหม้อ โขลกพริกพอหยาบๆนะคะ มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ ปรุงด้วยเกลือค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ใครชอบน้ำตาลชูรสก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่า พี่พิมพ์เอาแบบครัวบ้านๆนะคะ แล้วก็มาเตรียมหั่นใบชายานะคะ ใบชายาหรือคะน้าอเมริกันนะคะ ใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักหนอนกิน ก็เลยได้น้อยหน่อยนะคะวันนี้ แล้วพี่พิมก็จะมาหั่น ข่านะคะ กะเอาค่ะ พี่พิมกิน มื้อเดียวนะคะ กินมื้อเดียวหมายถึงว่า กินครั้งเดียวไม่ต้องทำเยอะ ทำพอดีถ้วยหนึ่งนะคะ รอ น้ำเดือดแล้วนะคะ มันไม่สุกยากนะคะ เพราะว่าไก่มันก็สุกมาแล้วเนาะ นี่เราก็ใส่ข่าลงไปค่ะ อาหารแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ สไตล์พี่พิมพ์นะคะ รอให้ข่าสุกนะคะ รอให้ข่าสุกค่ะ แกงข่านะคะ จะเป็นหมูก็ได้นะคะ ใครมีหมูมีอะไร พวกอาหารที่เราเหลือแล้วเงี้ยค่ะ พวกปลานึ่งปลาอะไรนี่เราเอามาแกงได้นะคะ เอามาแกงได้ค่ะ กะให้ข่าสุกนะคะ แล้วก็ เอาคะน้าอเมริกันนะคะ แล้วก็ใบแมงลักลงเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ หรือเอาใบชะพูก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ มันสุกง่ายนะคะ เพราะเนื้อไก่เขาสุกมาแล้วค่ะ เนื้อไก่สุกมาแล้วนะคะ ชิมดูรสค่ะ <coughs> ชิมดูรสนะคะ โอเคค่ะ รสนี้ค่ะ รสอร่อย พี่ไม่ได้ปรุงเยอะนะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ จัดใส่ถ้วยเลยค่ะ พร้อมทานนะคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆนะคะ ครัวบ้านๆสไตล์พี่พิมพ์นะคะ ง่ายๆ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงข่าป่านะคะ น้ำเหลืองสวยเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะ พี่พิมพ์ใส่แค่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็เกลือ เพราะว่าพี่พิมพ์เป็นคนที่ไม่ค่อยปรุงแต่งอาหาร แล้วก็ไม่เน้นอาหารอร่อยนะคะ เน้นแบบธรรมชาติ อยู่กินแบบธรรมชาตินะคะ คือมีผักอะไรมีอาหารที่เหลือเราก็จะไม่ทิ้งกัน แล้วก็ยุคนี้มันยุคประหยัดนะคะ ยุคประหยัด วันนี้ก็แกง หน่อข่าหรือต้นข่านะคะ ต้นข่าอ่อนที่พี่พิมพ์เก็บมานะคะ แล้วก็พอดีลูกชายเอามาให้ด้วย ก็หวังว่าคุณเพื่อนๆคงจะได้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ บางคนชอบมะเขือเทศก็ใส่มะเขือเทศได้นะคะ ใส่มะเขือเทศ แต่ว่าพี่พิมพ์ว่ามันไม่ค่อยจะเข้ากับสูตรมัน น้ำมันจะอร่อยนัวเหมือนแกงเลียงนี้แหละค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ค่ะ สีมันจะประมาณนั้นค่ะ ถ้าเรามีไก่ KFC มีอะไรที่เหลือนะคะ เก็บไว้เลยแล้วก็มาแกงโขลกพริกใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ก็จะเป็นอาหารจานโปรด กินกับข้าวนะคะ ประหยัดไปได้หนึ่งมื้อนะคะ ค่ะ ถ้าใครไม่มีผักข่าใส่อะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นผัก แต่ไม่มีต้นข่าต้นอะไรก็ใส่ใบตำลึงยอดผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาแกงได้ค่ะ เป็นอาหารที่สุกไม่ยากค่ะ เพราะว่าพวกไก่อะไรนี่ก็สุกมาแล้ว เป็นอาหารเหลือของหลานนะคะ ที่ทานแล้วเหลือเราก็เอามาปรุงแล้วก็ได้อาหารกินหนึ่งมื้อ ในช่วงยุคโควิดประหยัดนะคะ เป็นสมุนไพรที่น่ารับประทานค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ รอชมคลิปต่อไปของพี่พิมพ์อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ